สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
กู
ใช่ผมจะไปอย่างเงี้ย
ไอเจไอเจแป๊บนึงมึงลืมอะไรหรือเปล่าบัตรจอดรถไอเด็กเหี้ย
ไปอย่างงี้ได้ปะ
ไหนดู
เดี๋ยว ซื้อไม่ดูรถ
ไอ้ป๊อปวันมันฝากมาให้
น้ำมึงทิ้งเลย
เออทิ้งเลย
เดี๋ยวเรื่องได้ไหมเนี่ย
มึงจะนั่งหน้ายังไงวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกเลย
เจมึงนั่งตักกู
ใช่ผมจะไปอย่างเงี้ย
ไอเจไอเจแป๊บนึงมึงลืมอะไรหรือเปล่าบัตรจอดรถไอเด็กเหี้ย
ไปอย่างงี้ได้ปะ
ไหนดู ไอ้เจ๊ไหนมึงทำท่าใหม่ดิ
มาจากรถไหนวะเฮียเหรอ
เจ๊ขอท่าเมื่อกี้หน่อย กูอะ ไปได้มั้งตรงเนี้ย แต่มึงอะ
ติด
แต่มึงไปท่า
มึงดูดินั่งกันยังไงอะมึงดูดิ เนี่ยล้ำมาที่เกียร์แล้วเนี่ย
มึงไปท่านี้เหรอ
เออเร็วๆเจ๊ เดี๋ยว ซื้อไม่ดูรถ น้ำมึงทิ้งเลย เดี๋ยวเรื่องได้ไหมเนี่ย
มึงจะนั่งหน้ายังไงวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกเลย
เจมึงนั่งตักกู
ใช่ผมจะไปอย่างเงี้ย
ไอเจไอเจแป๊บนึงมึงลืมอะไรหรือเปล่าบัตรจอดรถไอเด็กเหี้ย
ไปอย่างงี้ได้ปะ
ไหนดู ไอ้เจ๊ไหนมึงทำท่าใหม่ดิ
มาจากรถไหนวะเฮียเหรอ
เจ๊ขอท่าเมื่อกี้หน่อย กูอะ ไปได้มั้งตรงเนี้ย แต่มึงอะ
ติด
แต่มึงไปท่า
มึงดูดินั่งกันยังไงอะมึงดูดิ เนี่ยล้ำมาที่เกียร์แล้วเนี่ย
มึงไปท่านี้เหรอ
เออเร็วๆเจ๊